สรรพสัตว์โลกธาตุเสมอกันไปเลย
Chúng sinh thế gian bình đẳng giống nhau luôn.
The world of samsara,
สังสารวัฏไม่ใช่สังสารวัฏก็เสมอไปเลยว่า ให้เสมอไปเลย
Luân hồi không phải luân hồi, bình đẳng với nhau luôn thôi.
give it out equally.
ดับล้างช่วยจบช่วยยุติช่วย
Dập tắt trợ giúp,
And stop
kết thúc giúp, chấm dứt giúp.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนั่นแหละ
everything, part good, part and all,
Không cả không cả không không đi cùng nhau như thế.
together with everything.
ให้เรื่อยๆถูกแล้วลูกกว้างๆหน่อยทุกอย่าง
Mở rộng rộng ra mọi thứ
Open widely,
มันจะได้ทั่วพร้อมไป
everything,
để cho nó được bao phủ bao trùm
ทุกอย่างทุก อย่าง
mọi thứ.
ดำริเข้าไปทุกอย่าง
Tác ý đi mọi
ดำริเอาไว้ในใจเลยมหาดำริเลยทุกอย่างลูก
tâm tâm không tâm tất cả luôn thôi, mọi thứ thôi.
ไม่ใช่ทีละอย่างสองอย่าง ทุกอย่าง
It is everything all at once.
มหาดำริเลย
Tác ý luôn,
มหาดำริมหากรุณาเลย
tác ý đại từ bi luôn.
That is the great great thought. Everything.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันเลยทุกอย่างเลยลูกมหา
Không cả không cả không không giống nhau,
ดำริเลย มหา ดำริมหากรุณาไปเลย
mọi thứ.
อย่ามัวแต่ทีละอย่างสองอย่างอย่ามัวแต่อย่างนั้นอย่างนี้
Đại từ bi đi luôn. Đừng có chăm chú chỉ mỗi một phải
ทุกอย่าง
On one thing at
nên thế này thế kia.
everything all at once.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน
Không cả không cả không không giống nhau.
Together, all the same.
นี่แหละมันจะได้จบเหมือนกันยุติเหมือนกันดับล้างเหมือนกัน
Để cho nó được kết thúc giống nhau, chấm dứt giống nhau.
End together, extinguished together.
ไอ้นิ่งๆเฉยๆไม่ได้เป็นประโยชน์หาอะไรเลย
Lặng thờ ơ không có cái lợi ích gì ngoài
มัวแต่ดักดานอยู่กับสภาวะจิต สภาวธรรม
có chấp thủ với trạng thái tâm, trạng thái pháp.
You are stuck in your mind state,
มัวแต่หลงเอา สภาวะจิตมัวแต่หลงเอาสภาวะธรรม
the Dhamma state. Too grasping on
นี่ไม่ได้เป็นประโยชน์หา
Mê lấy trạng thái
Dhamma state, the mind state that
เลย
tâm, trạng thái pháp.
is not
และยังเกิดโทษด้วย
anyone.
Và rồi nó lại còn sinh quả.
อะไรล่ะเกิดโทษอ่ะก็ไปสร้างรูปแบบสังสารวัฏกับภูมิขึ้นมาไง ภูมิชั้นสูงภูมิชั้นกลางภูมิชั้นล่าง
Có tầng
ไปสร้างรูปแบบสังสารวัฏขึ้นมานั่นมันเกิดโทษต่อภาครวมแหละ
đó là vòng luân hồi của tập thể.
สิ่งที่ไม่เป็นสังสารวัฏก็เป็นสังสารวัฏขึ้นมาเลย
Thứ mà nó không là luân hồi thì
ไอ้ตัว นิ่งๆตัวเฉยๆหาเหวอะไรเนี่ย
không có làm được
ทิ้งมันทั้งทิ้งทั้งไม่ทิ้งอ่ะ
bỏ cả
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอ่ะ
không lấy cả lấy cả
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่อ่ะ
không cả luôn cả không không.
พร้อมกันไปเลยเหมาะถือเหมาะถือ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันจะได้ดับล้างช่วยกันจบช่วยกันยุติช่วยกัน
And end together with everything.
ไม่ใช่มัวแต่จิตอย่างนั้นอย่างนี้
Not about any kind of mind state.
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยว ทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลยทุกอย่าง
Not related, with the related and not related
任何关和不关都无关，
together with everything.
无缘。
ดำริที่มันพ้นกันในดำริเองดำริที่มันวิมุตติกันในดำริเอง
你那个解脱是责任的
A thought
ดำริที่มันมาหา
that liberates
人类
กุณากันในดำริ
itself,
本身就是大悲的
เอง นะ
a thought that is less compassion within itself.
ดำริที่มันปลดล็อกเวรปลดล็อกกรรมดำริที่มันปลดล็อก
人把意识的
สังสวัสดิ์ในตัวดำริเอง
压都解 开的
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกัน
That unlock all the karma
也
เลย
不流的
not related,
ไม่ว่ากายไม่ว่า
both
关
จิตไม่
related and not
和不关
ว่าสรรพ
related.
都无关的，
สิ่ง
It release relax for everything.
无论是身心万事万物，
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเหมือนกันเลย
Not related, both related and not related
一样关和不关都无关。
together with everything.
ไม่ไปด้วยจิตอะ
意识可以脱
Mind,
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยจิตน่ะก็สรรพ
离，
both
สิ่ง
人类所能自己这种意识。
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วย
Not related,
同对
both related and not related
จิตและสรรพสิ่งอะ
关和不关都无关，
together
意识
the mind
就要
มันจะได้คลายช่วยกันหลุดช่วยกัน
离开，这样才能帮助者消散，帮助 者 脱离。
that can help one another release and relax.
ตอนนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะเคลื่อนไหวก็ให้
现在就是随
ยืนอยู่ก็ให้ส่งให้อย่างเดียว
站着给走也给
แล้วมันจะล้างให้เองมันจะหลุดไปเองหรอกอะไรที่มันยึดมายึดมามันจะหลุดไปเลย
随缘，就送给你。这样的话，所抓起来的、意识的、不适当的脱离，
ยึดมากี่ขณะจิตยึดมากี่ขณะอารมณ์ยึดมากี่ขณะความรู้สึก
你无论抓起来多少的念头、情绪感觉，
ยึดมากี่ขณะของรูปธรรมนามธรรมสรรพสิ่งสรรพธาตุ
你意识了多少的念心思想的现象的万事万物
กอบโกยเอามายึดเอามาแบบไหนอย่างไรจะหูมันนับขณะแห่งอุปทานไม่ถ้วน
拿来获取来，就是
นับขณะแห่งความยึดติดไม่ถ้วนในกรรมตัวเนี้ยอุปทานกรรมเนี่ย
性的这种收这种叫欲望的业障的
ให้เลยแผ่ส่งให้เลยลูก
就推送出去吧，随意。
จนกระทั่งดับล้างให้ยุติช่วยดับช่วย
帮助者心的清洗，帮助者停止，这些都是
มันคือการให้เท่านั้นแหละ จะหลุดไปหมดแหละอะไรก็หลุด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 ไปเอง
这出家的都会脱离的，无论是任何都会脱离的。
โดยเฉพาะไอ้ยิ่งหลุดช่วยเนี่ยมันก็หลุดไปเอง
尤其越你失去帮助者脱离的，越是知道
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันเลยทุกอย่างแล้วปลดล็อกอุปทานเลยปลดล็อกอุปทานไปเลย
越是所有这些同步一起的关和不关都无关，凡是业障
เดี๋ยวมันจะคลายทิ้งคลายให้ดอกบัวบานทิ้งบานน่ะ
就解开把一些枷锁，这样子的话，荷花绽放，结束收，结束开，
หมดตัวหมดบานน่ะ หมดติดหมดหลุดไปด้วยกัน
结束止，结束放，同步一起的。
ทุกอย่างอย่ามัวแต่ทีละอย่างสองอย่าง
所有不要只顾着针对一样两样，
ล้างทั้งส่วนตัวล้างทั้งส่วนรวม
自己的也清洗，公共整体的也清洗，
คลายช่วยหลุดช่วยทั้งส่วนตัวส่วนรวม
对自己自身和对公共的从一起消散脱离。
มันไม่ใช่เรื่องชั่วเรื่องดีไม่ใช่เรื่อง
它既不是好事也不是坏事，
ถูกเรื่องผิด มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาคอยติดคอยหลุดมันจะยุติ
对呀错啊这些层面，
ตัวยุติช่วยกันไปเลย
它就是帮这个停止掉、停止
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน
共同一起要和不要都不要，所有。
ทุกอย่างลูก ไม่เหมือนกันเลยทุกอย่าง
所有一样的不，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกัน
一样的要和不要都不为要，
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันขยันหน่อยไอ้
一样的不和不不都不，
มหากรุณาดำริเนี่ย
对大悲的慈
มันเป็นดำริที่วิมุตติกันในดำริเองนั่นแหละมันเป็นดำริที่มัน
它是情解脱于情面的慈念，
คลายช่วยหรือช่วยกันในดำริเองนั่นแหละขยันหน่อย
它是情人是在帮助消散的慈
ไอ้ตัวนิ่งตัวเฉยเนี่ยนิสัยไม่ดีนะก็เรียกนิสัยกบดานนิสัยดักดาน
它定啊不动啊，这个不坏的习惯，
มันเป็นสังสารวัฏไง
它是轮回的特性，
มันจะเกิดภพภูมิที่ยาวนานขึ้นรู้ไหม
它就会产生轮回，而且是很长久之后的
อนัตตามันไม่มีนิ่งมีเฉยนะ
无我就没有什么定和不动的，
อนิจจังมันก็ไม่มีหรอกนิ่ง
就没有什么定不动什么的。
เฉยอะไรอ่ะ และไอ้นิ่งไอ้เฉยเนี่ยมันเป็นสภาวะที่ถูกประโลกขึ้นสร้างขึ้นไง
定啊静啊，它是被制作起来的，
มันก็เลยกลายเป็นภพเป็นภูมิที่ยาวนาน
所以才形成很长期限的这种轮回。
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกัน
共同一起的不和不都不，共同一起要和不要都不要，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน ดำริบ่อยๆหน่อย อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเอากันในจิตนั่นน่ะมันนิ่งอยู่มันเฉยอยู่มันธรรมดาอยู่นั่นน่ะมึงเลยมึงในมึงเลยเนี่ย
共同一起那个从不要不要层面定啊不动啊，就是
มันเอาในเอาอยู่น่ะ
要再要的。
ขยันไอ้ ล้างดิสรุปล้างสรุป
很快的总结，清楚总结。
เรื่อยๆ ดูเฉยรู้เฉยมันไม่เฉยหรอก
光是平常的看呢，它根本就不是平常的，哪是平常的？
เฉยได้ไงกบดาน พร้อมปะทะพร้อมกระทบพร้อมชน
它就是压的，它就是总是在带着碰撞啊、纠缠啊这种有待于纠缠、有待碰撞的，
พร้อมผัสสะ เฉยอะไรล่ะ ไม่ไปสิทุกอย่างทุกอย่างมันเฉยอะไร
就所有吧，干嘛要就是呆呆着？
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนี่ไปเฉยอะไรมันนิ่งอะไรเฉยอะไร
共同重复的不和不不都不吧，你去定干嘛？你去呆着干嘛？不动干嘛？
ไม่มีขอบเขตเลย
无边无
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยแบบไม่มีขอบเขตเลย
同步一起的要和不要都不要，就那种无边无际的。
นะมันบานเต็มที่หน่อย
彻底的绽放
ดอกบัว แต่ละดอกบานเต็มที่หน่อยเว้ย
荷花，每一朵荷花都彻底。
的绽放。
เปิดมันเต็มที่หน่อยจิตแต่ละดวงจิตให้มันนอกเหนือความเป็นตัวมันเอง
每个灵魂意识就是彻底完全绽放的，超越为自己
ดอกบัวบานทิ้งบานไอ้จิตมันก็นอกเหนือจิตเองไปสิ
的花，
ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวมันเต็มที่เรื่อยๆ
开就开，都自发的超越，关和不关都无关，不断的扩展。
เต็มที่เรื่อยๆ แล้วจิตมันก็นอกเหนือจิตไปเองอารมณ์ก็นอกเหนืออารมณ์ไปเองความรู้สึกก็นอกเหนือความรู้สึกไปเอง
这样的话，意识自发的超越意识，感觉自发超越感觉，情绪自发能超越情绪，
บานทิ้งบาน ในที่สุดมันก็นอกเหนือตูมนอกเหนือบานไปเอง
开就开，东修就是超越修，超越开。
ขยันให้ขยันสรุปให้กับสังสารวัฏขยันสรุป
勤快的给，勤快的帮助整个轮回世间众生，
ให้กับสรรพสิ่ง นั่นแหละเรียกว่าขยันจบให้ขยันยุติให้
勤快的解决给予万事万物，
ขยันหลุดให้
就叫勤快的帮助彼此，帮助结束，勤快的帮助的解脱，
หรือเรียกว่ามหากรุณานั่นเอง
以此就也叫做大悲。
มันไม่ใช่ตัวใครตัวมัน
它不是各自各的谁。
ต้องล้างหมดทั้งส่วนตัวส่วนรวม
不管是自己各自的还是公共的，全部都得清洗。
ส่วนรวมก็ปัญหาใหญ่ส่วนตัวก็ปัญหาใหญ่
公共的是
ส่วนตัวก็ปัญหาย่อยส่วนรวมก็ปัญหาใหญ่
大的问题，各自的也是分自的问题，所以不管是各自的还是公共的，全部都清洗。
ล้างหมดทั้งส่วนตัวส่วนรวม ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกันไปเลยทุกอย่าง
这都一样的，所有的不和不不都不，
มันจะได้ ดับล้างไป
这样才能心的清洗它。
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันไปเลยทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ
要和不要，都不要，
มันจะได้ดับล้างไปว่างล้างไปมหากรุณาแห่งการดับล้างว่างล้างไป
都是为了都一样的意思，这样才能以大悲的消除心的清洗和空清洗。
เองตามนั้น ขยันหน่อยสิขยันดำริ
勤快的祈愿吧，大悲的祈愿，
มหาดำริ ดำริล้างในดำริ
才能清洗祈愿的祈愿。
ดำริที่มันไม่เป็นกรรมในตัวดำริก็ดำริไม่ที่มันล้างในตัวดำริเอง
祈愿的那个不成之身的，不是业障的祈愿，它自发的清洗。
ไม่สิ ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้มันก็ขยันดำริบ่อยๆหน่อยดำริที่มันดับล้างในดำริ
不和不不不都不，勤快的祈愿，才能去念
ไม่ใช่ยืนนิ่งดูนิ่งๆเฉยๆมันไม่ได้เรื่องเลยไม่เป็นประโยชน์หาเลย
光是静静的看根本就是超越
ยังดักดานกับสภาวะธรรมสภาวะจิตอยู่
就是卡在那个现实上，
ใครช่วยดิ
就帮助消散。
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
不和不不都不，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
要和不要都不要，
ใครช่วยดิ
就帮助如开放。
นั่นแหละไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไว้ด้วยกัน อย่ามัวแต่ดักดาน นิ่งในนิ่งเฉยในเฉย ดักดานในสภาวะธรรมเฉพาะจิตอยู่ แล้วก็ล้างกันเองล้างช่วยกันเองด้วยอยู่ด้วยกันเนี่ยล้างช่วยกันด้วย คลายช่วยหลุดช่วยกันด้วยล้างกันเองด้วยอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่จ้องไปโปรดที่ไหนเลยคนใกล้ๆตัวเนี่ยมันก็ล้างช่วยกันไปด้วย
Ở đâu chứ phải nào áp lực.
โปรดช่วยกันคลายช่วยกันหลุดช่วยกัน ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันเลยเนี่ย ไปด้วยกันเนี่ยมันจะได้ดับล้างช่วยกันยุติช่วยกัน
Can help one another stop
นิสาราสัตว์
Là
ธรรมชาติไม่ใช่ธรรมชาติ
the nature,
กันเองไม่กันเองพอได้หมด
Thân thiết với bản thân, thân thiết với bản, không thân thiết với bản thân,
ยุติช่วยไปด้วยกันจบช่วยไปด้วยกันนั่นแหละ
cùng nhau, kết thúc
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนั่นแหละจบช่วยยุติช่วยดับล้างช่วยเนื้อหาเดียวกันหมด
Đều là một cốt tủy như nhau.
อยู่ด้วยกันมันก็ดับล้างช่วยกันหน่อย
Tắt lửa giúp nhau
ไม่ใช่อยู่ด้วยกันก็มีแต่ตัวอยู่ด้วยกันเนี่ยตัวกรรมตัวเวรนั่นแหละ
Cái duyên
ทุกตัวเนี่ยมันไม่มีเลยที่จะไม่มีกรรมไม่มีเวรในตัว
nếu mà không có duyên, không có nghiệp là không có.
เดี๋ยวจะได้เบาไปด้วยกัน
Thế thì nhẹ đi,
จะได้เบาบางไปด้วยกันโปร่งโล่งไปด้วยกัน ชอบไปด้วยกันคลายไปด้วย กัน
giảm xuống cùng nhau, giải tỏa.
เวลาอยู่ด้วยกันมันจะไม่กดดัน กัน
Khi ở cùng nhau như thế thì không áp lực nhau.
เวลาอยู่ด้วยกันจะได้ไม่งี่เง่าใส่ กัน
Thế thì không có buồn rầu quẳng sang nhau.
มีไหมภาษาอังกฤษงี่เง่าอ่ะ มันก็ต้องแปลมันได้นะกูพูดยังไงมันก็ต้องแปลอย่างนั้นให้ได้เลยนะ ฮะ
Ta nói như nào Together, you don't act stupid one another.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันแล้วทีนี้ก็ไม่มีใครเอาจิตเอาใจเอาอารมณ์เป็นประมาณแล้ว
Together.
มันไม่มีใครที่จะไปเอาไอ้ความคิดเป็นประมาณความรู้สึกเป็น
My
ประมาณอารมณ์เป็นประมาณแล้ว
Cảm xúc để cân nhắc, tâm trạng để cân nhắc, cảm giác để cân nhắc.
มันจะไม่มีใครที่มันจะเอา
Nó sẽ không có ai để mà lấy
จิตเอาใจตัว เองเป็นประมาณแล้ว
tâm, lấy tâm hồn của bản thân để mà cân
ลูกมันจะเริ่มนอกเหนือไปเอง
và rồi nó sẽ tự vượt ngoài,
นะ นอกเหนือตูมนอกเหนือ บานไปเองแล้ว
tự vượt ngoài nụ, tự vượt ngoài nở tại đó.
ทีนี้ นั้นรูปนามก็จะแค่บโลกใช้แล้วแล้วไปเท่านั้นเองชั่วครู่ชั่วคราว
Mỗi xong rồi thì qua đi.
จิตก็จะได้แค่บโลกใช้ แล้วแล้วไป
Tâm cũng chỉ mỗi vài hợp
เท่านั้นเองชั่วครู่ชั่วคราว
xong ra đi tạm thời tạm bợ.
สติสมาธิปัญญาก็จะ
Niệm định tâm ta bạ trí tuệ cũng chỉ mỗi là hợp sử dụng tạm thời tạm bợ.
ได้แค่บโลกใช้แล้ว แล้วไปเท่านั้นเองชั่วคราว มันไม่มีเอาซ้อนมันไม่มีการเอา
Có lấy chồng,
ซ้อน
không có sự lấy chồng vào,
มันไม่มีการเอาซ้อนสติ
nó không có sự lấy chồng vào niệm định tuệ ta bạ thiền định tầng tuệ trí tuệ,
สมาธิตบะ ฌานญาณปัญญา มันไม่มีการเอา ซ้อนในธาตุ
nó không có cái sự lấy chồng vào trong đại trong
ในขันธ์ใน วิญญาณ
trong tâm,
วิญญาณทัศนะมันไม่มีการ เอาซ้อน
trong ý thức, nó không có sự lấy chồng.
ก็ดับล้างไปเรื่อยๆ ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่
Nó vừa đi đi,
ไหม้ไปด้วย
không và không và không không cùng nhau.
กัน ญาณก็จะได้แค่บโลกใช้ญาณดับ แล้วแล้วไป
Tuệ cũng thế thì là chỉ mỗi vài hợp sử dụng tuệ
เท่านั้น เองมันไม่มีการเอาซ้อนใน วิถีญาณ
rồi qua đi, nó không có sự lấy chồng vào tuệ niệm.
เนื้อหาตรัสรู้สรุปล้างไป เรื่อยๆในสิ่งที่มันมีอยู่แล้วมันจะได้
Tu lọc sửa đi liên tục
ไม่หลงมี
thứ mà đã có
สิ่งที่มันเป็นอยู่แล้วมันจะได้ไม่หลง เป็น
nó sẽ không ảo tưởng có, thứ mà nó đã là rồi thì nó không ảo tưởng lắm.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนั่นแหละ
Không và không, cảm xúc không đi cùng nhau.
มันจบช่วยกัน
Kết thúc giúp nhau.
ก็ขยันดำริหน่อย ดำริที่มันจบกันในตัว
Chăm chỉ tác
ดำริเองมันก็
ý mà nó kết thúc trong chính cái tác ý hãy chăm chỉ.
ขยันหน่อย อย่าไปขยันดำริไอ้ที่มันไม่จบในตัวดำริ ไปหน้า
Cứ chăm chỉ đi tác ý không kết thúc trong cái tác ý đó cứ đi tiếp mãi, nó luẩn quẩn tiếp mãi.
เรื่อยวกวนไปหน้า เรื่อย มันก็เพลาๆลงหน่อย ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ ไหม้ไปด้วยกัน
Không và không và không không
กับทุกการ นึกคิดการดำรินั่นแหละมันจะได้ ล้างกันไปด้วย
mọi lề lối cái tác ý như thế thì vừa cùng
ก็ไม่สิ
không được
พร้อมกันเลยทุกอย่างลูก
luôn mọi thứ.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไป
Không lấy cả lấy cả không lấy đi cùng nhau luôn mọi thứ.
ด้วยกันเลยทุกอย่าง นิ่งไม่เอานิ่ง เฉยไม่เอาเฉย
Tĩnh lặng không lấy tĩnh lặng, thờ ơ không lấy thờ ơ.
ไม่ไม่ใช่การเอา ไม่ไม่ไม่ก็
Không không phải là sự lấy
ไม่ใช่การเอานี่ไม่ไม่
không, không cũng không phải là sự lấy trong không không.
ต่อไปมันจะไม่แบบไม่เอาไม่นั่นแหละ
Nó sẽ là không mà không lấy không.
ก็มันไม่ไหม้นั่นแหละมัน ถึงได้เป็นไปทั่วที่ทั่ว
Bởi vì nó không không,
แดนจิต
vì thế mà nó mới đi khắp nơi khắp chốn.
แล้วก็ไม่เอาเลยนะไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาด้วย
Và hãy không lấy cả lấy cả không lấy.
ก็เพราะมันไม่ไหม้นั่นแหละมันถึงได้เป็นไปทั่วที่ทั่วแดน จิต
Bởi vì nó không không, vì thế mà nó mới là khắp nơi khắp chốn.
พร้อมกันเลยทุก อย่างไม่ต้องไปแบ่งแยกว่า
Đồng thời luôn mọi
สรรพสัตว์หรือไม่ใช่สรรพสัตว์
đồng chúng sinh hay không phải là chúng sinh,
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
không cả không cả không không giống
เหมือนกันนั่นแหละมัน ดับล้างมันพร้อมไป
thế thì dập tắt diệt đồng thời,
เลยทั้งโลกธาตุนั่นแหละ มัน ดับล้างพร้อมกันไปเลยทั้งโลก
cả thế gian dập tắt diệt đồng thời
ธาตุยุติช่วยกันไปเลยพร้อมไปเลยทั้ง
toàn thế giới,
โลกธาตุนั่นแหละ
dừng đồng thời toàn thế gian,
เรื่อยๆเลยลูกไหม้ไหม้บ่อยๆไหม้เรื่อยๆ
liên tục không, không liên tục, không liên tục,
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเรื่อยๆเลยทุกอย่าง
không cả không cả không không đi liên tục mọi thứ.
เดี๋ยวมันดับล้างดับ ล้างดับ
Nó sẽ dập tắt diệt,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 
ล้างดับ ล้าง ดับล้างดับล้างจบช่วยจบช่วยจบ
kết thúc giúp, kết thúc giúp, kết thúc giúp.
ช่วย เป็นไปอย่างนั้นแหละเป็น ไปตามนั้นเลย
Nó sẽ là như
ก็นั่นแหละก็ไหม้สิลูก
Không đi
พร้อมกันเลยทุก อย่าง
đồng thời luôn mọi thứ.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วย
Không cả không cả không không cùng nhau như thế thì dập tắt vừa đồng thời trống không vừa
กันจะได้ดับ ล้างกัน ว่างล้าง กัน จบช่วยกัน
kết thúc giúp nhau.
ก็เพราะว่ามันไม่ไหม้ นั่นแหละมันไม่เป็นไปทั่วที่ทั่ว
Là bởi vì nó không không
แดน
như thế mà nó mới đi khắp nơi khắp chỗ.
ทุกอย่างนี่
Mọi thứ
มันจะได้ไม่คับแคบ
như thế thì không hạn hẹp.
อย่ามัวแต่ไปทีละอย่างสอง อย่างทุกอย่าง
Thì mải mê từng thứ từng thứ một thứ mọi thứ.
ไม่ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นี่
Không cả không cả không không.
ก็คือทุกอย่างไปด้วยกันเลยอย่า
Thế là mọi thứ cùng
ไปทีละอย่างสอง อย่าง
từng từng thứ từng thứ.
ที่มันทุลักทุเลทุกวันนี้ก็ เพราะว่ามัน
Nó lách tha lách lách là bởi vì nó cứ mải mê từng thứ từng thứ một,
มัวแต่ทีละอย่างสอง อย่างน่ะมันมัวแต่แบบนั้นแบบนี้อย่าง นั้นอย่างนี้อะไร
cứ ám ảnh kiểu này kiểu nọ, như này như nọ,
อยู่นั่นแหละ มันก็ทุลักทุเลแหละ
nó cứ lung ta lung tung.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้ง ไม่เอาอะไรเหมือนกันเลยทุกอย่าง
Không lấy cả lấy cả không lấy, giống nhau luôn mọi thứ.
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Không lấy ngay cả chính cái không lấy.
เดี๋ยวมันก็คลาย ช่วยหลุดช่วยให้
Rồi nó sẽ giải tỏa giúp nhau, thoát giúp nhau tự động.
เองทั้งหมด ไหม้กันแบบไม่เอา ไหม้ นั่นแหละ
Không cho phép không lấy không.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ ไหม้นั่นแหละไหม้กันแบบไม่เอาทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นั่น
Không cả không cả không không. Không cho phép không lấy cả không cả không không.
แหละ สิ่งเหล่านี้มัน นอกเหนือการเวียนว่ายตายเกิดทั้งนั้นที่พูดให้
Những cái thứ này nó vượt ngoài
ฟังเนี่ย
sự sinh lão bệnh tử, những cái mình nói cho nghe này, như phản ảnh cho nghe này.
ที่ สะท้อนให้ฟังเนี่ย มันนอกเหนือการเกิด การดับทั้งนั้นมัน
Nó vượt ngoài sự sinh sự diệt, nó vượt ngoài dính, vượt ngoài thoát,
นอกเหนือติด นอกเหนือหลุดทั้งนั้น มันนอกเหนือสุขนอกเหนือ ทุกข์ทั้งนั้น
nó vượt ngoài hạnh phúc, vượt ngoài đau khổ đó.
สิ่งที่พูดให้ ฟังเนี่ย
Thứ mà nói cho nghe này,
สิ่งที่สะท้อนให้ฟังเนี่ย
phản ảnh cho nghe này,
มันเป็นสิ่งที่ทำให้ นอกเหนือสุข
nó là cái thứ mà làm cho vượt ngoài
นอกเหนือทุกข์ทั้ง นั้นนอกเหนือติดนอกเหนือหลุดทั้งนั้น
khổ, vượt ngoài hạnh phúc, vượt ngoài dính,
นอกเหนือเกิดนอกเหนือดับทั้ง
vượt ngoài sinh, vượt ngoài diệt.
นั้น ถ้าลองมันไม่เกี่ยวก็ทั้ง เกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Khi mà rơi xuống cái chỗ mà không liên quan cả liên quan cả không liên quan
แล้วมันก็ตาม นั่น แหละมันก็ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันนั่น แหละทุกอย่าง
thì nó sẽ theo thế, không liên quan cả liên quan cả không liên quan cùng nhau mọi thứ.
ถ้าลองมันไม่เกี่ยวแม้ กระทั่งตัวไม่เกี่ยว
Nếu mà đến chỗ không liên quan chính cái không liên quan thì còn dư sót cái gì nữa?
เองแล้วมันก็ไม่ เหลืออะไรแล้ว มันจะไม่ใช่การคอย เกิดคอยดับไป
Nó sẽ không phải là sự cố sinh cố diệt nữa, nó sẽ sự không phải là sự cố dính cố thoát.
เองไม่ใช่ การคอยติดคอยหลุดไป เอง มันจะเลิกวนเวียนมันจะเลิก
Như thế thì nó hết luẩn quẩn,
เป็นสังสวัฏมันจะ เลิกวนเวียนมันจะเลิกเป็นสังสวัฏ
hết là luân hồi, hết luẩn quẩn, hết là luân hồi.
ถ้าอย่างเนี้ยมันจะ คลายช่วย
Nếu mà như thế này thì sẽ giải tỏa giúp, giải thoát giúp nhau mọi thứ,
หลุดช่วยกัน ตลอด แหละ ตรัสรู้ช่วยกัน ตลอด
giác ngộ giúp nhau mọi thứ.